เอาพี่มาซื้อผักร้านฉันไหมล่ะถูก
โอ้
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้อ่ะ พี่จะต้องให้ฉันเป็นคนจ่ายแล้วเหรอ
ผักปลอดสารพิษครับ
ร้านนี้ผักสดถูกจ้า
อืมผักพี่ก็สวยนะแต่ทำไมแพงจังเลยอะครับ
อ๋อพอดีว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษนะน้องรู้ไหมพี่อะต้องดูแลอย่างดีน้องไม่เคยพ่นยาด้วยนะ ถ้าน้องกินไปรับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอน
แต่มันก็เป็นผักเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนกันนะน้องทั้งเนี้ยเห็นปะหมอน่ะยังดิ้นอยู่เลยอะถ้าน้องกินเข้าไปนะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอน
แต่ร้านฉันน่ะขายก็ถูกนะผักกาดขาวก็หัวแค่10 บาท แถมสดอีกด้วย
เออพี่งั้นผมยังไม่เอาดีกว่า
เอาผักอะไรดีน้อง
ผมเอาผักกาดสองหัวนะครับแล้วก็มะนาวหนึ่งกล่อง
ได้เลยผักกาดร้านพี่อ่ะที่หัวละ10 บาทพอละขายถูก ส่วนมะนาวก็กอง5 บาทได้สองลูกนะ
ครับ
ดูสิผักกาดอะหัวใหญ่มากเลยอ่ะใส่แค่ถุงเดียวมันไม่พอใส่สองถุงเลยอ่ะ นี่จ้ะ ทั้งหมด25 บาท นี่จ้ะทอง นะจ๊ะ นี่หนึ่งถามจริงเถอะทำไมขายผักแพงแบบนั้นให้ลูกค้าล่ะ
ลินก็รู้นี่ว่าเราขายผักปลอดสารพิษอ่ะ และอีกอย่างเราปลูกเองด้วยต้นทุนก็สูงถ้าเราขายถูกก็คงไม่ได้กำไรอ่ะ
โอ้ย สมัยเนี้ยหมดยุคแล้วจ้ะปลูกผักกินเองอ่ะเดี๋ยวนี้เขาต้องไปรับมาอีกอย่างนะรับมาราคามันก็ถูกกว่าไม่ต้องไปเสียเวลาไปปลูกด้วยต้นทุนเนี่ยไม่กี่บาทเอง
เราก็แค่อยากจะให้ลูกค้าได้กินผักดีๆนะลิน
นี่ หนึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าฉันเอาผักไม่ดีมาขายอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะลินพอดีว่าเราเคยกินผัก ปลอดสารพิษยังไงอะเราก็อยากให้ลูกค้ากินแบบนั้นเหมือนกันอ่ะ
แล้วไปก็แล้วแต่นะเห็นขายไม่ค่อยดีเลยไม่ใช่เหรอระวังมันจะเน่าจะเสียวนะ
ขอบคุณที่หวังดีนะ
เออ ผักสดจ้ะเอาพี่มาซื้อผักร้านฉันไหมล่ะถูก
โอ้งั้นเอามะนาวแล้วกันครับแม่ค้าตามส้ม
แค่นี้เหรอเนี่ย10 บาทเอง
พริกสดด้วยพริกสดเดี๋ยวไปผัดพริกสดหมู
พริกสดได้ เอา10 บาทเนาะ
อ่า
ได้เลยจ้ะ
เอาอันนี้20
20เหรอกองนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เอาน้องคนนี้เอาเลย
เอานี่10 บาทครับ
อันนี้10 บาท
ครับ
ขายกองแล้วอันนี้เอาอย่างอื่นไหม
แม่ค้าผมได้หรือยังครับเอาทีละ
เดี๋ยว
โอ๊ย
คิวสิครับ
ผมเอาของอันนี้ไหม
โอเคงั้นก็ใส่ถุงเนาะโอเคอันนี้10
โอเคไปแล้วไปแล้ว ไม่ใส่ไม่ใส่
บาทโอเคจ้ะเอาเลยนะ โอเคจ้ะโอเคครบจ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะ เห็นไหมหนึ่งฉันบอกแล้วเวลาขายของอ่ะต้องขายของถูกๆขายแพงแบบนั้นอ่ะคงขายไม่ได้หรอก ลูกค้ามาค่ะเข้ามาได้เลยนะคะถูกค่ะเนี่ยมีหมอนทองมาด้วยนะคะเนี่ย
นี่พี่ขายไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ก็ขายได้สองสามถุงนะเข็ม
พี่จะดันทุลังไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ ขายผักก็แพง ทำไมพี่ไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แล้วดูนี่สิ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้อ่ะ พี่จะต้องให้ฉันเป็นคนจ่ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่จะพยายามขายผักให้ได้นะแล้วเอาเงินมาให้ส่วนเรื่องที่จะให้พี่ทำเหมือนคนอื่นอะพี่คงทำไม่ได้หรอก
พี่หัดอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างนะ อุดมการณ์ของพี่อ่ะมันกินไม่ได้หรอก
เอาเลยดีคะ ลูกค้าซื้อผักไหมจ๊ะ
ผักสวยดีครับนี่
จ้า
ว่าแต่ผักเป็นผักปลอดสารพิษไหมครับ
ปลอดสารพิษไม่รู้สิเพราะปกติอ่ะฉันรับมาจากตลาดนะขายราคาถูกเลยนะ
อืมครับเดี๋ยวงานกลับมาดูกันครับ
ไม่ซื้อร้านฉันเลยเหรอฉันขายถูกนะ
เดี๋ยวกลับมาดูครับ
ผักปลอดสารพิษครับอันนี้มาจากสวนของผมเลยนะครับ
ผักปลอดสารพิษเลยครับ อันนี้คือปลูกเองในสวน
ครับอันนี้ลูกค้าเอาผักอะไรดีครับ
เอาทั้งหมดเลยครับว่าแต่มีแค่นี้ครับหน้าร้าน
อ๋อที่บ้านผมมีอีกนะครับพอดีว่ามาขายหน้าร้านเอามาแค่นี้ครับ
อ๋อแล้วคุณมีสวนอย่างนี้สามารถส่งให้ผมได้ถึง100 โลไหมครับ
100 โลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมน่าจะส่งแค่วันละ50 โลอะครับ แล้วลูกค้าจะเอาไปทำอะไรอะครับ
พอดีว่าผมเปิดร้านบุฟเฟ่ต์สลัดนะครับแล้วผักปลอดสารพิษเนี่ยมันขาดตลาดช่วงนี้ก็เลยต้องลงมาหาร้านส่งเพิ่มครับ
อ๋อ เอาอย่างนี้ไหมครับถ้าคุณต้องการ100 โลอะผมอะมีญาติที่ปลูกผักปลอดสารพิษเหมือนกันเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วมาส่งให้คุณคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้นามบัตรผมแล้วกันเนาะ นี่ครับ
เออแล้วจะให้ผมส่งที่ไหนอะครับ
ที่อยู่ตามบนนามบัตรเลยครับ
ได้เลยครับ
แล้วผักทั้งหมดนี้วันนี้ผมเหมาหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
อ๋อทั้งหมด240 บาทครับ
140 บาทนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
เออรถลูกค้าอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะเอาผักไปส่งให้ครับ
อ๋อคันดำยกสูงนั่นเลยครับ
โอเคครับ
ครับตรงนี้เป็นร้าน
ครับ
ครับ
ลูกค้าไม่ซื้อร้านฉันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแวะดู
นี่หนึ่ง ขายหมดเลยเหรอ
อืมใช่ลิน
ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวฉันช่วย
<laughs>
ดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะลิน
รีบไปส่งนะ
เออลินขอฝากร้านหน่อยนะพอดีว่าเดี๋ยวจะไปส่งผักให้ลูกค้านะ
จ้าขายดีจังเลยเนาะ
<laughs>
พรุ่งนี้ฉันไปรับผักปลอดสารพิษมาขายด้วยดิ ผักสดจ้าสดนะจ้าถูกด้วยราคาไม่แพง
ขายไม่ได้อีกแล้วล่ะสิ ฉันบอกพี่แล้วว่าให้ทำเหมือนคนอื่นเขา ดูสิ พอขายไม่ได้ก็มาทำหน้าเครียดใส่ฉันอีกอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเข็มพอดีว่ามีลูกค้ามาสั่งผักพี่อ่ะตั้ง100 โลต้องส่งให้เขาทุกวันด้วยนะ
100 โล ดีจังเลยอะ เอ๊ะแต่แปลกนะ ทำไมเขาถึงสั่งผักพี่เยอะขนาดนั้นอะ ปกติพี่แทบจะขายผักไม่ได้เลยนะ
อ๋อพอดีว่าเขาเป็นเจ้าของร้านผักสลัดบุฟเฟ่ต์นะมีตั้งหลายสาขานะ เขาบอกว่าช่วงนี้ผักมันขาดตลาดเขาก็เลยมาซื้อที่พี่นะ
ดีเลยพี่100 โล รวยแน่ๆส่งผัก100 โลทุกวันอย่างเงี้ย อ้าว แล้วทำไมพี่ทำหน้าเครียดอยู่อ่ะ พี่ต้องดีใจสิ ขายผักได้เยอะขนาดนั้นเลยนะ
ดีใจอะพี่ก็ดีใจแต่พี่ไม่รู้ว่าจะส่งผักให้เขายังไงอ่ะเรามีแค่รถกระบะอัดไปอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผักมันก็ช้ำพี่กลัวว่าจะเสียลูกค้าน่ะ
ก็จริงอ่ะ อ๋อ เอาอย่างนี้ดิพี่ เพื่อนฉันอ่ะเขามีรถหกล้ออยู่ เดี๋ยวฉันไปคุยกับเพื่อนให้
เอาจริงเหรอ
จริง
ดีเลยพี่ก็โล่งอกแล้วเพื่อนเข็มอ่ะจะคิดราคาค่าส่งยังไงอ่ะ
เรื่องราคาพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพื่อนฉันน่ะมันคนสบายๆคุยง่าย
อืม เออแล้วอย่างนี้เข็มว่างไหมเดี๋ยวไปช่วยพี่เก็บผักหน่อยสิ
ว่างว่างตอนนี้ว่าง ไป เดี๋ยวพี่เก็บผักสองคนเนี่ยนะ
<laughs> ก็คงต้องอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยฉันว่าไม่พอหรอกน่าจะเก็บไม่ทัน เดี๋ยวฉันโทรตามเครือญาติให้ โอเคไหม
เออได้ได้
ให้พ่อแม่ลูกหลานมาช่วยเก็บผักเลย ฮัลโหลค่ะ พ่อ เออพ่อตามหลานมาหน่อย ฉันว่าจะไปเก็บผักตอนนี้แล้ว
คนบ้าที่ไหนที่คิดจะมาขโมยของบ้านคนอื่นเขาแบบเนี้ย
จะแกล้งบ้าแบบนี้อีกล่ะไม่งั้นอ่ะสักวันจะบ้าจริงด้วย
น้อง อันนี้มันขนมของพี่นะ
นี่ไม่ใช่ขนมของโนบิตะหรอไหนโนบิตะบอกว่าจะแบ่งขนมให้ชิซุกะกินไง
โนบิตะอะไรกัน ผมชื่อบาว
ไม่ใช่อ่ะโนบิตะใส่แว่นกลมๆแบบนี้เลยอ่ะถ้าไม่ใช่โนบิตะแล้วตัวเองจะเป็นใคร
อ่า ถ้าคุณอยากกินก็หยิบไปก็ได้ครับ
โนบิตะใจดีที่สุดเลยขอบคุณมากนะ
ครับ เอาไปหมดเลย
ไอโฟนเอาไปไหนเนี่ย เป๊ปซี่ก็หาย ประตูรั้วก็เปิดทิ้งไว้ หนึ่ง หนึ่งอยู่บ้านไหม
ว่าไงดิน
เครียดมากเลย ตอนนี้นะ iPhone 13 ที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ก่อนมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ บ้านเราอ่ะ iPad ก็หายเหมือนกันไม่รู้ไปไหนอ่ะ
จริงเหรอ นี่รู้ไหม ฉันน่ะ วางโทรศัพท์ไว้หน้าบ้าน พร้อมกับเป๊ปซี่ที่เปิดแล้วอ่ะ แล้วทีนี้ก็เข้าไปเอาทิชชู่ ออกมาเท่านั้นแหละ ของหายหมดเลยเป๊ปซี่ก็หายนะ แล้วพอหันไปเจอประตูรั้วก็ยังเปิดทิ้งไว้อะทั้งที่ฉันจำได้นะว่าฉันปิดไปแล้วอะ
หรือว่าจะมีคนเข้าบ้านของเราสองคน
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอาอย่างนี้ไหม เรามีแผน
ได้สิ หยุดเลยนะ ทำไมมาขโมยของแบบนี้อะ
ฉันไม่ได้ขโมยนะ
ไม่ได้ขโมยนี่โทรศัพท์ฉัน
หลักฐานเต็มตาอยู่เนี่ย
อ๋อ ฉันมาหาเพื่อนน่ะ รู้จักเพื่อนฉันไหมชื่อกระต่าย กระต่ายอ่ะ
ไม่ต้องมาแกล้งบ้าเลยนะ
โอ๊ยฉันไม่ได้ขโมย ฉันมาหาเพื่อนชื่อกระต่ายเฉยๆก็เขาบอกว่ากระต่ายอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ
บ้านหลังนี้ไม่มีคนชื่อกระต่าย อย่ามามั่วนิ่มนั่งลงเลย
นั่งลงก่อน
หนึ่งแจ้งตำรวจจับเลย
ได้
อย่าเพิ่งโทรหาตำรวจเลยนะ ฉันแค่มาหาเพื่อนจริงๆอ่ะ เพื่อนฉันชื่อกระต่ายจ้า
ชื่อกระต่ายเหรอบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนชื่อกระต่ายหรอกนะอย่ามามั่ว
นี่แกล้งบ้าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนตำรวจจับวะเนี่ย
ต้องใช่แน่ๆแหละคนบ้าที่ไหนที่คิดจะมาขโมยของบ้านคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ใช่ไม่งั้นอ่ะผมจะแจ้งโรงพยาบาลสวนพึ่งนะ
ฉันยอมรับแล้วก็ได้อ่ะ จริงๆ ฉันไม่ได้เป็นคนบ้า แต่ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่าน้องฉันเรียนหมอแล้วฉันไม่มีเงินส่งอ่ะ
พี่เข็มครับผมสอบติดหมอแล้วครับ
จริงเหรอไฟ พี่ดีใจด้วยนะ น้องพี่จะได้เรียนหมอแล้ว
พี่ครับแต่ค่าเทอมต้องจ่ายอาทิตย์หน้าครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องค่าเทอม เดี๋ยวพี่หามาให้ แล้วค่าเทอมนี่มันกี่บาทเหรอ
เทอมละแสนนะครับพี่
แสนเหรอ
พี่ครับแต่ ถึงผมอยากเรียนหมอแค่ไหนอะถ้าพี่ไม่มีให้ผมย้ายคณะเรียนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร นี่รู้ไหมการสอบติดหมอมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะไฟ ส่วนเรื่องเงินน่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง น้องไฟไม่ต้องกังวลนะ
ครับพี่
พวกคุณสองคนเนี่ยเอาเรื่องฉันเลยนะ ฉันขอร้องละ
เอาไงดีอะหนึ่ง
ในเมื่อคุณไม่มีเงินส่งน้องเรียนทำไมไม่กู้กยศหรือว่าขอทุนมหาลัยทำไมต้องมาขโมยของของคนอื่นแบบนี้
ฉันไม่รู้เรื่องทุนมาก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องหาเงินมาใช้ภายใน1 อาทิตย์ก็เลยทำแบบนี้อะ พวกคุณสองคนอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะ เอางี้ ฉันคืนของให้พวกคุณทั้งหมดเลยก็ได้ นี่ ฉันยังไม่ได้ขายนะ
นี่มัน iPhone 13ฉันนี่เพิ่งใช้ได้อาทิตย์เดียวอะหนึ่ง
เอ้านี่มัน iPad ของเรานี่ก็ว่าหายไปไหน
นี่คุณคนเราทุกคนอ่ะก็เจอปัญหาเหมือนกันนะแต่มันมีหลายทางออกที่จะให้เราแก้ไขนี่ทำไมคุณมาแก้ไขด้วยการขโมยของคนอื่นเขาแบบนี้รู้ไหมว่าคนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันอ่ะ
ฉันขอโทษนะแต่ฉันคืนของไปแล้วอ่ะ ฉันขอโอกาสได้ไหม ฉันสัญญานะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ผมจะให้โอกาสคุณก็ได้ถือว่าเห็นแก่น้องคุณนะแต่วันหลังอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกล่ะไม่งั้นอ่ะผมจะแจ้งตำรวจจับคุณ
ใช่ แจ้งจับให้มันติดคุกหัวโตไปเลยไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน นี่ไม่เห็นแก่น้องนะจะไม่ยอมปล่อยเลยคอยดูอะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
จะแกล้งบ้าแบบนี้อีกล่ะไม่งั้นอ่ะสักวันจะบ้าจริงด้วย
ฉันขอบคุณมากเลยนะ
ออกไปได้แล้ว
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเลยอ่ะ ดูดิ แกล้งบ้าเพื่อที่จะมาขโมยของแบบนี้
อืม แล้วก็คิดว่าจะไม่ได้ของคืนแล้วสิ
ถือว่าเราสองคนนะโชคดีนะเนี่ย
อืม